ระวังนะ พ่อไม่ต้องลงมา
<laughs> ค่อยๆลงสิ เอามาเลย ฉันรอเธออยู่ อุ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็มันเป็นทางลงเนินอ่ะ
อ้าวไหลแล้วไหลแล้ว ไม่ก็ล้อหนูไม่มีแรงอ่ะ มันก็เลยไม่กิ้งลงเอง มันไม่มีลมข้างในค่ะ อ้าว
ถ้าเราจะขึ้นลงเองนะพ่อไม่ต้องจับหนู
อึบอึบอึบ
จะถึงเนินที่สิบแล้ว
โอเค
หรือว่าทำอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวระวังลงน้ำนะ
<laughs> อ้าว จะลง โอ้ย น้องทำไม่ทำ